สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ได้มะละกอมาหนึ่งลูกค่ะ พันธุ์อะไรนี่ พันธุ์ฮอลแลนด์มั้งเขาเรียก นี่ก็เลยค่ะ จะมาผ่ากินกัน ดูเม็ดค่ะ นี่เม็ด นี่ โอ้ เม็ดเยอะมากเลยเนี่ย เอาใส่ถุงเก็บ เม็ดเยอะเกิน นี่ เม็ดเยอะ กินกันนะ กินมะละกอ นี่ เวลาเราผ่าเราก็ผ่าแบบนี้นี่ กินคนเดียวเดี๋ยวค่อยผ่าให้เพรสเนาะ หวาน หวานนะจ๊ะ หวานนะจ๊ะเนี่ย พันธุ์ฮอลแลนด์ลูกนี้ 35 บาท โอเคนะ ไม่แพง ถ้าเกษตรกรเขาปลูกนะเนาะ มันจะดกนะ มันจะอายุยืนนะต้นเนี้ย แต่ก่อนบ้านพี่สาวเขาปลูก มันอยู่เป็น 10 ปีเลยอะ เนี่ย ดูเม็ดมันอะ นี่เม็ดมัน นี่ เม็ดมันเยอะเกินนี่ ถ้าใครอยากกินมีประโยชน์มากนะเนี่ย เอาลูกไปทำพันธุ์ได้ไหม ได้อะนะ เอาไปตากแดด เม็ดเยอะมาก มีประโยชน์มากค่ะมะละกอแล้วมันเป็นยาระบายด้วย อิ่มด้วยนะ เดี๋ยวไว้ให้เฟรชด้วย อร่อยมีประโยชน์มะละกอ นี่เราผ่าแบบนี้กินแบบสดๆเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่ถุงมือเพราะว่าเรากินคนเดียว โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ